ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมาโสพลนะครับ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้ไม่ได้มีพระมานำเสนอนะครับ พอดีมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ประจวบนะครับ ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ได้ชมนะครับ เพราะว่าที่เมืองประจวบเนี่ย เป็นเมืองที่ทะเลสวยมากนะครับ ทะเลสวยจริงๆ แล้วก็ผมมาบ่อยมากที่ประจวบเนี่ย เพราะว่าติดใจเพราะว่าคนไม่เยอะมาก แล้วก็บวกกับสถานที่เนี่ย ก็พร้อมอยู่แล้วครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาพักที่กองบิน4นะครับ อ่าวมะนาว ก็ยังมาหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยพักที่นี่สักทีเหมือนกันครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีอยู่ครับ โอเค แล้วก็คนไม่เยอะมากครับ แต่ว่าคนก็ไม่น้อยนะครับ ถึงวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ แต่ก็พอมีคนครับนะครับภูเขาด้านหน้านะครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น เห็นป้ายขึ้นไปนะ ผมยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นป้ายศาลเจ้าพ่อนะครับจำชื่อศาลเจ้าพ่อไม่ได้นะครับ นะครับ อยู่ที่กองบิน4นี้นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าวนะครับ อ่าวที่อยู่ในกองบินเลยนะครับ นี่คือความสวยงามของสถานที่นี้นะครับ ซึ่งแนะนำนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ให้ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากให้มาลองมาเที่ยวที่นี่นะครับ สวยงามมากครับ อันนี้เป็นพื้นทรายนะครับ พื้นทรายก็สะอาดสะอ้านดีครับ ถึงจะเป็นอยู่ในค่ายทหาร แต่ก็รักษาความสะอาดได้ดีมาก อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมสีน้ำทะเลที่นี่นะครับ ว่าสวยแล้วก็ใสแค่ไหนนะครับ ไม่ต้องไปถึงกระบี่นะครับ ที่นี่ก็น้ำใสเช่นกัน ก็อยากจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้ว แต่ก็บางท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับ ลองชมนะครับ นี่ครับคลื่นไม่แรงมาก ที่เนี่ยคลื่นไม่แรงมาก เพราะว่าผมมองว่ารอบอ่าวเนี่ย เป็นภูเขาทั้งหมด ก็เลยทำให้คลื่นที่เนี่ยไม่แรงมาก แต่ว่ามีคลื่นกำลังดี เล่นน้ำได้สบายนะครับ ลองชมนะครับ ใสมากนะครับ ทะเลที่นี่น้ำใสมาก น้ำใสมากๆเลยนะครับ ครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งที่ น่าสนุกครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนี้ ก็ หากสะดวกกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ